ครับผมตอนนี้เรามาติดตามดูการแข่งขัน ประเพณีเรือพายนะเป็นเรือยาว สิบสองฝีพายครับรอบตัดเชือกหรือรอบรองชนะเลิศครับ ที่กำลังลงไปจุดสตาร์ทตอนนี้ก็มี ทีมสีถ้อยนะฮะ สีถ้อยแล้วก็คู่แข่งของสีถ้อยผมไม่แน่ใจว่าเป็นของเป็นรวมใจหรือเปล่านะรวมใจพัฒนาหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ซุ่มของ สีถ้อยครับ กองเชียร์กำลังเต้นเชียร์กันอยู่นะ เสียงดัง ผมอาจจะไม่ได้ยิน ข้อมูลจาก กองอำนวยการนะว่ามีทีมไหนแข่งกับทีมไหนบ้างผลการจับฉลากตะกี้นี่ ยังไม่แน่ใจครับ แต่ตีแน่ๆฮู้ว่ามีสีถ้อยละนะ เดี๋ยวเรามา ลุ้นไปด้วยกันครับ แต่ข้อมูลเบื้องต้นนี่ผมถาม จากกองเชียร์ นักกีฬาของสีถ้อยนะบอกว่าคู่แข่งขันของเขาน่าจะเป็นรวมใจครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังบ่กล้าที่จะ มีข้อมูลยังชัดเจนนะว่าเป็นทีมยังกันแน่เอาเบื้องต้นว่าเป็นสีถ้อยครับรวมใจก่อนนะ confirm รอบ สีถ้อยเฮาแข่งกับอย่างเหรอ
สีถ้อยแข่งครับ
ล้มล้มใจเนาะโอเคอ่า
ใจครับ ครับผม
เอาละฮะ ยืนยันข้อมูลมาเรียบร้อยตัดเชือกระหว่างสีถ้อยครับรวมใจครับ ชนะเข้าชิง ส่วนคู่ต่อไปนะฮะน่าจะเป็นแม่ซุกครับเสื้อเขียว ส่วน ทีม ที่จะต้องแข่งกับแม่ซุก ถ้าจำมาผิดน่าจะเป็นแม่ใจนะเพราะว่ามีสี่ทีมนี่มีแม่ใจอยู่หนึ่งทีมแน่นอนละ เอาครับเดี๋ยวมาดูครับ แม่ใจกับ แม่ซุกแข่งต่อจากคู่นี้ครับ ช่วงนี้กำลังรอนักกีฬาเข้าจุดสตาร์ทนะฮะ
โดนกระทำยำใจเคยทำเป็นไม่รู้แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง พอพอกันทีโดนเธอมาใช้ผัวออกไปเลย ออกไปเลย รู้ทนเธอขโมยได้ยังไง นานสองนาน
นี่กองเชียร์มาเชียร์อยู่นะ อ่า พอกองเชียร์กันสักหน่อย อากาศแดดฮ้อนอยู่นะ โอ้แต่คนมาดูเยอะมากครับเนี่ย เต้นสีถ้อยนี่เต็มเลยนะ ตอนนี้สีถ้อยกำลังตั้งลำครับ เรือยาวนี่เวลากลับลำนี่มันจะใช้เวลาน้อยหนึ่งนะฮะ หรืออาจจะเป็นเทคนิคของสีถ้อยก็ได้ครับ เวลาพายไปถึงจุดสตาร์ทก็ต้องแบบก่อยๆเข้านะว่าจะได้มีแฮงพักตัว ส่วนรวมใจนี่เป็นล้ออยู่แล้วครับ สีเขียวกับแม่ซุกครับ โอ้กิจกรรมแบบนี้นี่บ่ได้หันมาเมินละความพร้อมอกพร้อมใจของ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะทุกๆเทศบาลทุกๆตำบล นี่ฮะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่จัดได้ ดีที่สุดสำหรับ การจัดแข่งขันพายเรือที่ผ่านมานะตั้งแต่ปีหนึ่งปีที่สองนี่ พัฒนามาเรื่อยๆครับ พัฒนาทั้ง ระบบการจัดของผู้จัดแล้วก็ ฝีมือของนักกีฬา ยังไม่มี เรือล่มกันเลยนะฮะ ปีแรกนี่ล่มกันหลายรอบเลยนะ เนี่ยกองเชียร์เนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มมีความสนุกสนใจมาเชียร์มาพอกันนะให้กำลังใจนักกีฬากันโต้ยนะฮะ โอ้นี่ครับ กิจกรรมแบบนี้ครับ อำเภอแม่ใจของเรา ต้องขอขอบคุณ นายอำเภอแม่ใจครับนายพิรัตน์จันทิมานะฮะ นายอำเภอแม่ใจแล้วก็ทีมงาน คณะทีมงานทำงานกันอย่างเข้มแข็งครับ แล้วก็ ที่คาดบ่ได้ก็คงจะเป็น หัวลักในการหัวเรือลักในการจัดกิจกรรมนะเทศบาลตำบลแม่ใจตัว รวมถึง ความร่วมไม้ร่วมมือของทุกๆเทศบาลทุกๆตำบลครับ ปหลวงผู้ใหญ่กำนัน เนี่ยงานในวันนี้นี่โอ้ราบรื่นครับ นะและบรรยากาศของหนองเลงซ้ายของเขานี่เหมาะสำหรับการจัดการแข่งขันเรือยาวเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเป็น น้ำนิ่ง กว้างนะแล้วก็วิวสวยงามมากครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะซึ่งในวันผูกนี้ครับมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวนะ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจคนไหนสนใจ จะมาสวดมนต์ข้ามปีเอาบุญใหญ่พร้อมๆกันนะ ซึ่งพระเจ้าทองทิพย์นาคปรกที่ประดิษฐาน ในเกาะกลางน้ำรูปหัวใจตัดนี้กับเป็นฝีมือของอาจารย์เจริญมาบุตรศิลปินเมืองพะเยาของเขานะออกแบบแล้วก็สร้างไว้ นะ คู่แรกครับสีถ้อย กับรวมใจ ผู้สึกว่าสีถ้อยจะ อยู่แห่งฝั่งหนึ่งนะฮะ ลีลาสักน้อยนะสำหรับสีถ้อยนี่ต้องหอมแรงครับ บ่มีการแก้ตัวนะ รอบเดียวจบเลยนะ สำหรับบริเวณนี้นี่เรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบของร่องน้ำจะบ่ค่อยแตกต่างกันเท่าใดครับ เพราะว่าจะเป็นจุด พื้นที่ของน้ำกว้างนะฮะเพราะนั่นกระแสน้ำจึง มีร่องน้ำบ่ค่อยแรงเท่าใดนะฮะ ส่วนระยะทางก็น่าจะประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะผมว่า ตอนนี้นักกีฬากำลัง ประจำตำแหน่ง เตรียมออกตัวแล้วนะ เอาละครับสัญญาณธงสีขาวบอกว่าพร้อมแล้วนะฮะ เอาละครับ สัญญาณออกตัวมาแล้วครับ สีถ้อย สีถ้อยล่องน้ำนอกครับ สีถ้อย รวมใจครับ รวมใจครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ คู่นี้ สีเขียวแม่ซุกนะครับ แม่ซุก แม่ใจ หรือเปล่า อันนี้มาใจสีถ้อยนะครับ นี่แม่ใจกับแม่ซุก คู่แรกเป็นแม่ใจกับแม่ซุกครับ แม่ใจเข้าก่อนนะครับ เชียร์ เดี๋ยว เอ้าเฮาก็เชียร์อยู่แหละกันนึกว่าเฮาแข่งแล้วเนี่ย ไปก่อนหมูเนาะ เออแต่นั่นเฮียเตอร์ เฮียเตอร์สีถ้อยเฮานะฮะ ไปก่อนหมูก็นึกว่าแข่งก่อน เป็นว่าไปพักล้อคู่ต่อสู้ เนี่ยคือกล่องเชียร์เข้าใจผิดกันหมดนะฮะโอเคครับผมก็เข้าใจผิดตัวแก้ไขข้อมูลนะครับกูตะกี้นี่แม่ใจกับอ่า แม่ใจกับแม่ซุกครับ ผลปรากฏว่าแม่ใจชนะแม่ซุกไปเข้ารอบชิงไปรอแล้วนะส่วนสีถ้อยครับรวมใจกำลังแข่งคู่ต่อไปครับผม อ่ะ ลืมไปนะว่าสีถ้อยมันมีแผนนะ คือต้องไปถึงเส้นชัยก่อนแล้วก็เพื่อ พักล้อ แล้วก็รวมใจนะฮะ เป็นคู่แข่งกำลังตั้งลำ โอ้ยเตอะ อ่ะเอามาพอคลิปนี้เลยครับ เอา นี่นะข้อมูล มาได้ไปติดตามอัปเดตกับซับสนกันจะอี้แล้วครับ
ให้ให้ให้เล่นสื่อของเรา
อ่ะโอ้ท้ายได้หลายหลายรอบแล้วเนี่ย
เออแหละแหละแหละ
ขึ้นไปเต้นกัน
เปิ่นเปลี่ยนกันเจ้าเปิ่นมาฮื้อได้พักพักพักก่อนเนี่ย
เปลี่ยนกันกัน
เปิ่นพักก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุด
เต้นตั้งหนุ่มก็ได้แล้ว มีการเปลี่ยนชุดกันด้วยนะครับเนาะ
เจ้ามาใจมันมันห่อนแน่เนาะ
ครับแม่นเต้นยาวได้ก็เป็นล้มเป็นแรงอะเนาะ
โอ้ ร่วมใจกันกะ ไม่ไม่สาวว่าเรา
เอามาดูครับคู่ที่สองตัดเชือกครับสีถ้อยครับรวมใจ
ร่วมใจที่ไหนอะ
รวมใจพัฒนา
ร่วมใจ ร่วมใจ
โอ้
โอ้ร่วมใจจัดเจงอ่ะ
นี่ครับ แม่ซุกนะฮะตะกี้นี่พลาดก้านฮือแม่ใจไปนะฮะ นี่ สีถ้อยหลายคนกันหลงไปเชียร์นึกว่าทีมตัวเก่าแข่งนะฮะ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเสื้อเขียวปึ๊ดนะ เอาแล้วครับมาแล้วสีถ้อยมาแล้ว อ้าวช่วยกันเชียร์เด้อมาแล้วเด้อ มาละ สีถ้อยอยู่รูนอกครับ สีถ้อยเฮาหาร รวมใจสีเหลืองครับ มาแล้วครับสีถ้อยเฮาหาร โอ้น่ากลัวครับรวมใจน่ากลัวครับ รวมใจมาน่ากลัวครับ เอาละ รวมใจมาน่ากลัวครับ เอา เอาแล้ว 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 ต้องดูอาการแล้วครับ ไหลเข้าก่อน อ้าวชูมือทั้งสอง เอาล่ะ ชูมือทั้งสอง ต้องไปอัปเดตข้อมูลหน่อย เอาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฟุตบอลของเรายังเล่นอยู่อ่ะ
ยังเล่นอยู่ครับ
โอ้ อ้าว สีถ้อยสีถ้อยเข้าเลย เอ้ อ้าวสีถ้อยเข้าครับ
ใจพัฒนาสิบห้าหนึ่งนาทีสิบหกวินาทีนะครับโอ้โหเฉียงกันนิดเดียวนะครับโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับ เฉียดฉิวเฉียดฉิว เฉียดฉิวนะครับ สีถ้อยนะครับ สีถ้อยขอเสียงหน่อย
โอเค
สีถ้อยอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเท่ากับว่าตอนนี้ได้กู้ชิงชนะเลิศแล้วนะฮะแม่ใจกับสีถ้อยครับผม
ครับผม ก็เราได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับตอนนี้